กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในช่วง She Said ซึ่งธีมในสัปดาห์นี้คือนักกอล์ฟดาวรุ่งของ พี จี เอ Tour Matthew Wolff ค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยมีวงสวิงที่เป็นเอกลักษณ์มากที่สุดคนหนึ่งเลยนะคะ วงสวิงเขาอาจจะเคลื่อนไหวค่อนข้างเร็ว แล้วก็เข้าใจยากสักนิดนึงนะคะ ด้วยความที่แขนและขาค่อนข้างจะขยับเยอะ แต่ว่ามันก็เป็นวงสวิงที่ work สำหรับเขานะคะ อีกอย่างหนึ่งเลยที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาแล้วก็น่าจะ work สำหรับคุณผู้ชมทางบ้านด้วยเนี่ยสำหรับคนที่มีปัญหาการ เข้า Impact เนี่ยนะคะ นี่ก็คือท่าที่เขาชอบทำก่อนเริ่มสวิง เหมือนท่า เหมือนชักกระตุกเล็กๆนะคะ แต่จริงๆแล้วมันมีที่มาที่ไปค่ะ เพราะว่านี่คือท่า pre impact ซึ่งเป็นการเน้นย้ำเตือนเขานะคะว่าช่วง impact เนี่ยร่างกายของเขาควรจะจัดอยู่ในลักษณะไหน ถ้าคุณผู้ชมเห็นเขาทำเนี่ยมันก็จะเป็นการทำอะไรเร็วๆแบบนี้ แต่จริงๆแล้วมันคือการเน้นว่า เขาจะต้องไหล่เปิดสะโพกเปิดนะคะ มือน้ำหนักจะต้องล้ำมาทางซ้ายเล็กน้อย นี่คือการย้ำท่า Impact ของเขาสำหรับใครที่มีปัญหาในการเข้า Impact เดี๋ยวเรามาค่อยๆทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ วิธีทำนะคะก็ set up ให้เหมือนอยู่ในท่าพร้อมแล้วนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะขึ้นวงสวิง ให้ทำการไม้อยู่ที่เดิมนะคะ แต่ว่าให้เปิดสะโพกในขณะที่ไหล่ก็หมุนตามไปด้วย เท่านี้มือก็จะมาอยู่ล้ำหน้าลูกกอล์ฟอ่า กลับไปกลับมาเน้น ระวังลูกเคลื่อนนะคะ เป็นการ เน้นว่าตอน Impact เราต้องมาอยู่ในท่านี้ คราวนี้พร้อม ก็ไปได้เลย ก็สำหรับคุณผู้ชมที่มีปัญหาในการเข้า Impact นะคะ ลองไปฝึก drill นี้ดูเหมือน แมทธิว วูฟนะคะ เพราะว่าของเขาเนี่ยที่มาของ drill นี้ก็คือว่าเขามีปัญหาว่าตอนช่วง Impact เนี่ยไหล่เขาค่อนข้างจะ square หรือว่าปิดเกินไปอ่ะให้มองในลักษณะนี้ในทางด้านนี้นะคะ ไหล่เขาจะปิดเกินไปทำให้หมุนตัวเข้าหาลูกลำบากทำให้เสียพลังนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมมี ปัญหาเรื่องของการหันตัวเข้าหา Impact เนี่ยลองไปฝึก drill นี้กันดู ฝากไว้ด้วยกับ drill ของ Matthew Wolff ค่ะ